ครับบรรยากาศ
สวัสดีแฟนเพจ
ในช่อง YouTube Simon Official ครับ
ม่อนกางเกงเธอ
อืม ชอบมากเลย ขอโทษครับ
รู้ใช่ไหมเพราะว่าอัน คือแต่มันก็สวย
เออมันขับรถมามันร้อนไง
แต่ไม่รู้ว่ามันคือเสื้ออะไร
คนเยอะมากครับทุกคน ครั้งแรกครับกับการมาที่ ถนนคนเดิน อำเภอเชียงคานจังหวัด เลย สวัสดีพี่น้อง เมืองเลยทุกผู้ทุกคนเด้อ
เมืองเลย
<laughs>
ภาษาเลยไม่ใช่ภาษาใต้
เหรอ
เออ
แต่ว่าพูดไม่เป็นหรอก เขามีอะไรขายนะ ครั้งแรกครับเป็นถนนคนเดินที่ยาวเหยียด สุดลูกหูลูกตาเลย อยากได้เสื้อนะ
เสื้ออะไร จะซื้อให้ บ่เอา
เสื้อนั่นแหละ จ้างกับว่า
ว่าจะซื้อเสื้อให้พระเอกไซมอนแต่พระเอกไซมอนไม่เอาอ่ะ ไม่อยากกินหางหมูจังเลย
เออ โอ้ย <laughs>
หางหมูแก้มเบียร์
กินแล้วก็
ของกินเยอะมาก ครับวันนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ เราเดินเรื่อยเดินผ่านมาแล้ว วันพรุ่งนี้เราทำการแสดงอยู่ที่
เที่ยวจริง เพลงเขาเป็นจีน
ทำการแสดงที่วัด วัดศรีภูทอกครับ บ้านโพน อำเภอ เอออยากได้กระเป๋า แพงไหมอ่ะ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับเพราะว่าเราพวกเราทำการแสดงวันพรุ่งนี้
ไอเดียเจอหรือยังห้องน้ำอ่ะ
สวยงามอร่ามตา เลิศเลอสแมนแตน